ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ รอบนี้ก็จะเป็นการ สรุปถึงสูตร2ตัวล่างนะครับ มีสูตรแล้วก็มีบทสรุปให้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับสำหรับ2ตัวล่าง ไม่ว่าจะเป็น สูตร1สูตร2สูตร3ค่า x 10 หน่วยล่าง แล้วก็บทสรุปล่างนะครับทีนี้เราไปดูกันว่าในรอบนี้นะครับ2ตัวล่างเราจะได้ทั้งหมดกี่คู่ แล้วเลขตัวใด ที่จะเด่นในตำแหน่งหลัก10แล้วก็เด่นในตำแหน่งหลักหน่วย เรามาพูดถึง สูตรที่1ก่อนนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับผมจะไม่แยกคลิปวิดีโออีกแล้วนะครับผมจะไม่แยกคลิปวิดีโอผมจะลงแบบนี้ ทุกครั้งไปแล้วนะครับทุกครั้งไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสกับเพื่อนๆสมาชิกว่าผมได้ลงช้านะครับผมไม่ พิลี้พิไลแล้วนะครับผมลงทีเดียวคือจบ เพราะอะไรเลยครับเพราะว่าผมยังแก้โจทย์91กับ96ยังไม่ทะลุทีนะครับผมก็เลยต้องใช้เวลาใน การคิดนะครับก็เลยมาใช้เป็นวิดีโอแบบนี้ในการสรุป2ตัวล่างเลย ทีนี้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับหรืออาจจะมาเจอเป็นครั้งแรก เราไปว่ากันเกี่ยวกับสูตร2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างผมเนี่ยจะมีทั้งหมด3สูตรนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆว่างก็จด วิธีการทำวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรเอาไว้นะครับ เรามาพูดถึงสูตรที่1นะครับสูตรที่1สูตรที่1เนี่ยเราจะใช้รางวัลเลข2ตัวล่างของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาคือ64นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยผลการคำนวณเนี่ยคือหลัก10ฝั่งขวาเนี่ยคือหลักหน่วย วิธีการก็คือในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับเราจะเอา6เป็นตัวตั้งนะครับ6เป็นตัวตั้ง6ในที่นี้ก็คือ6คูณนะครับ ทุกครั้งไปนะครับเอา6คูณหลัก10ล่าง6คูณ6เท่ากับ36เพื่อนๆเขียน6ครับ เขียน6ทีนี้นะครับนับต่อไปเป็น7 7นะครับ วงเล็บปิดครับ ไอตัวที่มันอยู่ในวงเล็บเนี่ยคือเป็นตัวที่มันจะเด่นนะครับในตำแหน่งหลัก10แต่เราก็มั่นใจมันไม่ได้นะครับแต่เราก็มั่นใจมันไม่ได้ ทีนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอา6กับ7ตัวนี้แหละครับเอามาบวกกัน6บวก7เท่ากับ13มันก็คือ3 3นับถอยหลังไปคือ2 3นับเพิ่มไปคือ4แต่ถ้าตัวเลขเหล่านี้นะครับมันซ้ำนะครับเพื่อนๆต้องยืดนะครับ ด้านนี้คือยืดขึ้นไปนะครับยืดขึ้นส่วนด้านนี้คือ ลดถอยหลังไปนะครับ จนกว่าตัวเลขมันจะไม่ซ้ำกันแต่รอบนี้ตัวเลขมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับเราก็ได้หลัก10ก็คือ2 3 4 6 7นะครับ5ตัวนะครับ5ตัว ส่วนหลักหน่วยล่ะครับเหมือนกันครับ เราก็ใช้หลัก10ล่างนะครับหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่างคูณด้วย6บังคับคูณนะครับ6คูณ4 6 4เท่าไหร่ครับ6 4 24 6 4 24 6เดี๋ยวนะ6 3 18 6 4 24ถูกนะครับ6 4 24 4ตั้งเอาไว้ แล้วเรานับถอยหลังคือ3เพิ่มไปคือ5นะครับได้3 4 5 3 4 5นี่เด่นในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเราจึงปิดวงเล็บ แต่มันจะมาจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ เราก็เชื่อใจมันไม่ได้อีกเหมือนกันละครับฉะนั้นเราลดไปอีกครับคือ2เราเพิ่มไปอีกครับคือ6สรุปนะครับสรุป2 3 4 5 6ในหลักหน่วยสูตรที่1นะครับ เราได้แล้วนะครับหลัก10หลักหน่วยในสูตรที่1ต่อมานะครับสูตรที่2อันนี้จะซับซ้อนขึ้นไปอีกหน่อยนะครับอันนี้จะซับซ้อนไปอีกหน่อยหนึ่ง สูตรที่2นะครับมาดูเกี่ยวกับสูตรที่2ในการหาตำแหน่งหลัก10เพื่อนๆต้องใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับเอามาบวกกัน5บวก1เท่ากับ6ครับ ทีนี้เอาหลักหมื่น หลักหมื่นกับหลักพันมาบวกกัน นะครับหลักหมื่นกับหลักพันมาบวกกัน1บวก6เท่ากับ7 6บวก7เท่ากับ13คือ3นะครับ ตั้งไว้ก่อน ทีนี้ครับดึงมาเลยครับ2ตัวล่าง6 4ดึงมาครับ6 4เอา3บวก6บวก4เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ13คือ3นะครับ3 3เพื่อนๆเอามาเขียนครับ3 3บวกไปอีก3นะครับ บวกไปอีก3เท่ากับ6นับต่อไปเป็น7นะครับได้3 6 7หลังจากนั้นครับบวกไปอีก5 7บวก5เท่ากับ12นะครับได้2 2ตัวเนี้ยหลังจากนั้นเรานับเพิ่มครับอีก1ตำแหน่งคือเลข3แต่3มันมีอยู่แล้ว เราเลยต้องขยับเป็น4ได้2 4นะครับ ทีนี้เราเอาเลข2กับเลข4เนี่ยมาบวกกันเป็น6ครับ6มีอยู่แล้ว ขยับไปเป็น7 7ก็มีอยู่แล้วเลยต้องกลายเป็นเลข8นะครับ พอเข้าใจนะครับสูตรหลัก10ของสูตรที่2ของ2ตัวล่าง ได้2 3ได้2 3 4 6 7 8นะครับหลัก10สูตรที่2หลักหน่วยสูตรที่2ครับ หลักหน่วยสูตรที่2เห็นไหมครับหลักร้อยหลัก10มาบวกกันก่อน ของรางวัลที่1นะครับเอารางวัลที่1มาบวกกันก่อน100บวก10 9บวก6เท่ากับ5 6บวก7เท่ากับ3ได้5บวก3เท่ากับ8นะครับตั้งไว้ก่อน8หลังจากนั้นครับเราใช้หลัก10ล่างก็คือเลข6คูณ2ครับ คูณ2 6คูณ2เท่ากับ12เอา8ตัวนี้ไปบวก2เท่ากับ10ครับ คือ0นะครับเราใช้เลข0 0นำมาตั้งครับ0บวกไปอีก5นะครับเท่ากับ5นับต่อไปก็คือ6นะครับหลังจากนั้น6บวกอีก2เท่ากับ8 8นับต่อไปเป็น9 8บวก9เท่ากับ17ครับคือ7หลักหน่วยเราได้คือ0 5 6 7 8 9เขียนนะครับเขียนนะครับนี่ผมเขียนได้แล้วนะครับหลัก10 2 3 4 6 7 8หลักหน่วย0 5 6 7 8 9นี่สูตรที่2นะครับอันนี้สูตรที่2อันนี้สูตรที่1ครับ2 3 4 6 7นะครับหลัก10 2 3 4 5 6หลักหน่วยนะครับ ต่อมาสูตรที่3ครับ ไม่งงนะครับสมาชิกไม่งงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยกันอีกนะครับสงสัยกันอีกเดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะครับขีดเส้นขีดเส้น สำหรับสูตรที่3นะครับในการหาตำแหน่งหลัก10เนี่ยเพื่อนๆใช้หลัก10 2ตัวบนนะครับ2ตัวบนกับหลักหน่วย2ตัวบนก็คือรางวัลที่1ครับ6บวก7เท่ากับเท่าไหร่ครับ6บวก7เท่ากับ13นะครับ13เอา3ตัวท้ายนะครับไปบวกกับ4ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ7หลังจากนั้นนับต่อครับเป็น8เป็น9ปิดวงเล็บครับนี่คือชุดแรกคือ3ตัวก่อนนะครับได้7 8 9หลังจากนั้น เราใช้ตำแหน่งแรกครับเลข7ตำแหน่งที่3ครับเลข9เอามาบวกกันครับ7บวก9เท่ากับ16ก็คือเลข6ครับ6บวกอะไรเท่ากับ10คือเลข4ครับ4นับต่อไปก็คือเลข5ครับ ได้6 4 5แต่สำหรับสูตรนี้นะครับชุดนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้ถ้าเลขมันซ้ำกันนั่นคือประโยชน์ของเรานะครับ เลขมันซ้ำเราเขียนไปเลยครับทีนี้เราไปดูว่าวงเล็บแรกกับวงเล็บที่2เนี่ย ถ้ามันชนกันเราก็เขียนแค่1ครั้งก็พอ เข้าใจนะครับ <coughs> สรุปก็คือใน2ตัวล่างสูตรที่3หลัก10ก็จะมีเลข4 5 6 7 8 9นะครับ 4 5 6 7 8 9ไม่ซ้ำกันเลยนะครับฉะนั้นมันจึงได้6ตัว ทีนี้ครับสำหรับหลักหน่วยเนี่ยเราก็จะใช้2ตัวล่างนะครับบวกกัน6กับ4บวกกันเท่ากับ10ครับก็คือ0 0เอาไปคูณ2ทุกครั้งไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาจากการบวก2ตัวล่างเนี่ยเอาไปคูณ2ทุกครั้งไป0คูณ2มันก็เท่ากับ0ครับ มันเท่ากับ0เพื่อนๆดึงมาเลยครับ0 0นับเพิ่มไปเป็น1เป็น2 0นับเพิ่มนับถอยหลังไปเป็น8เป็น9เป็น8นะครับ แต่ เราจะต้องดึงตัวเลขตัวนี้มาด้วยนะครับแต่รอบนี้ตัวเลขตัวนี้ที่ผลบวก2ตัวล่างเนี่ยเผอิญว่ามันเหมือนกันกับ ตัวนี้นะครับตัวที่เอาไปคูณ2แล้วมันได้เท่ากับ0ฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีของเราครับ มันกลายเป็นว่าจากเลข6ตำแหน่งเนี่ย มันชนกันที่0นะครับมันชนกันที่0เมื่อมันชนกันที่0เนี่ย ตัวเลขสรุปแล้วเนี่ยมันจะเหลือเพียง5ตัวก็คือ0 1 2 8 9นะครับ0 1 2 8 9นี่คือหลักหน่วย ล่างของสูตรที่3นะครับ เอามาสรุปกันเลย นี่คือหลัก10นะครับนี่คือหลัก10ดูให้ดีนะครับหลัก10สูตร1ได้2 3 4 6 7สูตรที่2ได้2 3 4 6 7 8สูตรที่3ได้4 5 6 7 8 9นี่คือหลัก10ต่อไปหลักหน่วยล่ะครับ หลักหน่วยสูตรที่1ได้2 3 4 5 6สูตร2ได้0 5 6 7 8 9สูตร3ได้0 1 2 8 9เอาไปดูการชนกัน เราจะให้ชนเด่นกันทั้งหมด3สูตรมีตัวใดบ้างนะครับ ที่ผมดูให้แล้วนะครับก็จะมีเลข6เลข4เลข6เลข7นะครับ ชนกัน2สูตรมี3มี2 3 8นะครับ นี่ชน2สูตรอันนี้ชน3สูตรนี่คือเด่นสุดนะครับเด่นสุดคือ4 6 7ชนหน่วยล่ะครับ ชนหน่วย3สูตรไม่มีนะครับ มีชน2สูตรก็คือ0 2 5 6 8 9ถ้าเราจะเล่นแบบเด่นจริงๆนะครับถ้าเราจะเล่นแบบเด่นจริงๆผมจับคู่ให้ดูนะครับ เราจับคู่ที่มันเด่นที่สุดนะครับก็จะมี 4 0 4 2 4 5 4 6 4 8 4 9 6 0 6 2 6 5 6 6 6 8 6 9 7 0 7 2 7 5 7 6 7 8 แล้วก็ 7 9ทั้งหมดกี่ตัวครับ6 3 18นะครับ18นี่คือ18คู่นะครับที่เด่นที่สุดใน2ตัวล่าง แต่ถ้าเราเชื่อสูตรที่1นะครับว่า เลข6กับเลข7นะครับเลข6กับเลข7เป็นตัวที่เด่นที่สุด นะครับถ้าเราเชื่อนะครับถ้าเราเชื่อ6กับ7ในสูตรที่1เพราะว่า6 7เนี่ยปกติผมจะใช้เป็นเลขวิ่งนะครับ ผมจะใช้เป็นเลขวิ่ง แต่ว่ารอบนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่า6กับ7เนี่ยมันจะมาจริงหรือเปล่าแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งหลัก10จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับคู่สำรองล่ะ คู่สำรองก็จะมี 2 0 2 2 2 5 2 6 2 8 2 9 3 0 3 2 3 5 3 6 3 8 3 9 8 0 8 2 8 5 8 6 8 8 แล้วก็ 8 9 18 คู่เหมือนกันครับ ถ้ารวม คู่บนกับคู่ล่างเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด36คู่นี่คือแหใหญ่ของ2ตัวล่างนะครับ แหใหญ่ของ2ตัวล่างแล้ว ถ้าเราต้องการตัดอีกล่ะ ตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดเราไปดูค่า x 10 หน่วยล่างครับ วิธีการหาค่า x 10 หน่วยล่างเนี่ย เราก็ใช้2ตัวล่างนะครับ เราใช้2ตัวล่าง เอามาบวกกันผลบวกได้เท่ากับ0เมื่อเราได้0แล้วเนี่ย0เอาไปบวก6ทุกครั้งนะครับผลลัพธ์เนี่ยเอาไปบวก6ทุกครั้ง0บวก6ได้เท่ากับ6 6นะครับ กล้องมันไม่ซูม6เพื่อนๆตั้ง6ครับนับถอยหลังไป5นับเพิ่มไปเป็น7 8 9ได้5 6 7 8 9นะครับสำหรับค่า x 10 หน่วยล่าง ฉะนั้นถ้าเราคิดกันตามสูตรนะครับถ้าเราคิดกันตามสูตรคู่ใดที่มี5 6 5 6 7 8 9อยู่เนี่ยเราเก็บไว้คู่ใดไม่มีเราตัดทิ้งเราไปทำกันตามสูตรดูนะครับแต่อย่าเชื่อค่า x 10 หน่วยจนเกินไป 5 6 7 8 9ถ้ามีเก็บไว้ถ้าไม่มีตัดทิ้ง40ตัดครับ6 7 4 2ตัดครับ4 5ตัดไม่ได้4 6 4 7 4 8 4 9 6ตัดไม่ได้7ตัดไม่ได้นะครับ20ตัดครับ30ตัดครับ80ตัดไม่ได้22ตัดครับ32ตัด25ตัดไม่ได้35ตัดไม่ได้26ตัดไม่ได้อีกแล้วครับ ดูให้ดีนะครับลองดูซิตัดได้ทั้งหมดกี่ตัว ตัดได้ทั้งหมดเพียง กี่ตัวครับ6ตัวเองครับจาก36คู่นะครับ ถูกตัดออกเหลือ30คู่ ถ้าเราเอาตามค่า x 10 หน่วยล่างนะครับถ้าเราเอาตามสูตร แต่ถ้าเกิดอยากให้ผมเน้นนะครับ อยากให้ผมเน้นเนี่ย ผมก็จะไปดูตรงนี้ครับ ไอ้ที่ผมวงเล็บมันเนี่ย6 7เพื่อนๆจะยึด3ตัวนี้ก็ได้นะครับ3ตัวท้ายคือ3 4 5แต่ผมที่ผมตามคือผมจะยึดตัวนี้นะครับ6กับ7 6กับ7รอบที่ผ่านมาออก6 4นะครับ รอบที่ผ่านมากล้องมันไม่ค่อยซูมอีกแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมาออก64ซึ่งผมบอกแล้วนะครับว่าเลข5กับเลข6นี่ยังไม่ไปไหนนะครับยังไม่ไปไหน รอบนี้มันจะดีดขึ้นบนหรือดีดลงล่างอีกล่ะ ถ้าเราจะเล่นกลุ่มที่มันมีเลข5กับเลข6ใน2ตัวล่างก็ไปดูกันนะครับ แล้วเราใช้6 7เป็นที่ตั้ง <laughs> เราใช้6 7เป็นที่ตั้ง นี่ครับ72 70 60 62 65 76 66 46 78 68 69 79นะครับเราใช้6 7เป็นที่ตั้ง ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะเอาเลข2ตัวล่างของสูตรห้องเราเนี่ยไปลองเทียบกับ การคูณด้วย91กับ96ดูนะครับว่า ตัวเลขคู่ใด ที่มีโอกาสมาสูงสุดนะครับ ผมรีบทำ บทสรุปอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิก เพราะว่าผมต้องหาเวลาอีกนะครับผมต้องหาเวลา ที่จะไปหาค่าของ91กับ96มาให้ได้นะครับ ชอบเลขคู่ใดนะครับเพื่อนๆก็เลือก ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งกันไว้ก่อนนะครับ หากตัวเลขคู่ไหนนะครับที่โดนใจหรือกับไปตรงกับของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อน คลิปทั้งหมดนะครับคลิปทั้งหมดของห้องสูตรคำนวณเนี่ยเป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนๆเอานำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประเทศเราต้องใช้ เงินอีกเยอะนะครับในการฟื้นฟูนะครับฉะนั้นการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็เท่ากับเป็นการช่วยรัฐบาลนะครับ ช่วยประเทศของเรานะครับช่วยประเทศของเรา ไม่รู้ว่าสลากกินแบ่งเนี่ยจะเพิ่มจำนวนสลาก เมื่อไหร่ครับงวดที่เท่าไหร่ครับอันนี้ผมได้ข่าวมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหมเปล่าครับเพิ่มมาก็ได้ครับแต่อยากขออย่าลดรางวัลนะครับขอ <laughs> เงินรางวัลอย่าลดนะครับเพิ่มมาได้ครับแต่เงินรางวัลอย่าลดนะครับโอเคนะครับ ยังไงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบทสรุปสุดท้ายจริงๆนะครับของห้องสูตรคำนวณแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเหล่านี้ก็นำเลขเหล่านี้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ2ตัวล่าง2ตัวบนและก็3ตัวบน สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าผมลงเนี่ยมันก็จะไปฟ้องกับสมาชิกแบบเร็วที่สุดนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องพลาดโอกาส โอเคนะครับไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ